วันนี้เราจะมาต่อรางเกียร์กันนะครับ อันนี้จะเป็นแถว3นะของเดิมนะของเดิมของติดรถมานะครับ คันนี้มันเป็นรถบรรทุกเบาะมันไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ เราจะมาดูนะฮะแกนเกียร์นะฮะ Gen 3นะครับ มาดูอะไรนะครับ ตอนนี้ นะครับเบาะมันมีทั้งหมด3แถว11ที่นั่ง นะครับซึ่งลูกค้าบอกว่าต้องการให้มันขยับขยายนะครับต้องการให้นั่งสบายนะครับแล้วก็ต่อราง นะครับอันดับแรกเลยก็คือตัวหน้านะตัวนี้ลูกค้าต้องการให้วิ่งมาชนด้านหน้าให้มากที่สุดนะครับ แล้ว คู่หน้านี้สามารถหมุนกลับไปด้านหลังได้ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ให้ถอยหลังไปให้ถึงด้านหลัง นะครับแถวที่2แถว ไปถึงด้านหลังแถวที่3ยกออก นะครับ รถคันนี้เป็นรถป้ายฟ้านะครับ นะรถคันนี้เป็นรถป้ายฟ้าซึ่งกฎตามกฎหมายแล้ว ตามกฎหมายแล้วจะต้องมีเบาะครบนะฮะ11ที่นั่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ นะครับลูกค้าต้องการให้รางยาวไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเรา เอาเบาะแถว3ออกนะครับ นี่นะครับเบาะแถว3นะครับและทีนี้เราจะเลื่อนถอยหลังมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเบาะแถว3ออกเรียบร้อยเนี่ยนะไอ้ตรงช่วงนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นนะครับเราก็สามารถปรับเลื่อนไปได้ ทีนี้พอเราปรับเลื่อนไปแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือ ต้องการให้หมุนนะครับ เวลาที่เราจะหมุนเราต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะปุ่มหมุนจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนได้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเวลาต้องการให้หมุนนะครับเราถอยหลังไปนะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นส่วนที่มานั่งสบายนะครับ เราก็จะมีพื้นที่นะฮะใช้สอย นะประโยชน์ใช้สอยมากมายนะครับ แกนตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้นะสามารถเดินหน้าถอยหลังนะครับก็คือยกขึ้นแล้วก็ถอยหลังนะครับ ส่วนข้างหลังนี่เหยียบนะครับเหยียบเพื่อให้ถอย นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับ